เราจะไปเอา เอ่อ Henry Hoover กันนะคะ กับไฟ อุ๊บ
Any spare bags
Oh, that's all right. We,
for these? They're really easy to get online. Careful.
yeah.
I can do it.
<laughs>
<laughs>
There you go.
Thank you very much.
Put it down gently.
Mm, that stinks.
Put it down gently.
<laughs>
You give him a
Okay. Have, have a look.
Thank you.
Take a look at it. It's all work order.
So, should work, isn't it?
Try it out. Obviously, if anything, just bring it straight back.
No worries, yeah.
But it
Called Henry.
Thank you.
Sorry?
it is our Henry.
It's called Henry.
It's called Henry.
And we also we got our Hetty as well, which is our.
Oh, thank you very much.
We just move in our the area, yeah.
Really?
Yes.
Okay.
So been busy today, like painting.
Welcome to the area. No, near here or
Oh, not for like ten minutes.
not far?
Yeah.
Is where is it? What is called
Midhurst.
Okay.
Midhurst Road.
Maybe.
Yeah.
Yeah, that's up that way, isn't it? Or not? No, that way.
I don't know where we are now.
It's not far.
It's stuck.
It's like, yeah.
Yeah, it's not far.
Brilliant. And then this has got the fittings
It's, uh,
Uh,
with it as well. So
okay.
anything save again.
I just want to give you that I don't want to lose.
Again, dust. Um, this is the dust from the wood.
Don't please.
Huh?
So you've got the three little screws which are on there, which I've stuck together.
Okay.
That comes with
That's great.
that. Don't lose that
Lovely.
and that. So that, yeah, so that goes up there.
Thank you very much.
We had this in, in the bathroom. So it's up to you what you want to do. If you want.
<laughs> ได้มาละจ้า <laughs> เฮนรี่นี่นี่กับไลคือถูกมากเพื่อนๆสองอย่างเนี่ยช้ำจ่ายไปเออพันสองนะคะ ตก ตกละหกร้อยเอง ชิ้นละหกร้อยเพื่อนๆ เจ้าของบ้านเขาเขาทำบ้านใหม่นะคะ แล้วลงใน Facebook คุณหนู ยู เค bargain มาก อ๋อ มิสเตอร์เฮนรี่ดูสิคะ ลองเฮนรี่หน่อย ลองน้องเฮนรี่หน่อยเดี๋ยว
It works.
โอ้ so good ถูกมากหกร้อยบาทเพื่อนๆ
There's the other bit.
Maybe it's in your car. นี่ค่ะ ได้มาแล้วหกร้อยบาท น้องเฮนรี่เรา เฮนรี่ฮูเวอร์นี่แบบว่านะคะ เห็นเฉยๆแบบเนี้ย นางรุ่นโบราณแบบเนี้ย แต่ว่านางใช้ดีนะคะ อืม คือเห็นพี่ตักใช้ไง แล้วฉันไปเจอใน Marketplace ก็เลย เฮ้ย ของต้องมี Henry Hoover นะ แล้วที่สำคัญถูกด้วย ดูสิเก๋อะหกร้อยบาทเองได้มา
Couldn't it?
Yeah. สุดยอดนะคะ
Down there.
ดิฉันเป็นเมียขี้เหนียวมาก ไม่ใช่ขี้เหนียวรู้จักใช้ค่ะ
There's shit everywhere.
อุ๊บแล้วนี่ก็หกร้อยบาทเพื่อนๆ อุ๊บวันนี้หมดไปพันสองค่ะ ช็อปปิ้งนะคะ Marketplace
Oh, very good. Very good.
Yeah. <laughs>
Do a proper section.
Yeah.
<laughs>
<laughs> Better than
Henry, stop lay down. Mister Henry.
Mister Henry เหมาะกับคุณพ่อบ้านมาก เห็นไหมเมียน่ารักอะเมียซื้อให้เป็นของขวัญเมียรู้ว่าผัวชอบทำความสะอาดบ้าน ความสุขของเมียค่ะ ความสุข ความสุขของคุณหนู ยู เค ค่ะ รู้ว่าผัวชอบทำงานบ้านดังนั้นเมียก็เลยซื้ออีเครื่องดูดฝุ่นให้เลยค่ะ
Henry.
ฮะ Really good baby very very good Henry เอาละของเล่นตัวใหม่นางเชฟทอมเอาละ <laughs> ยอมใจอีนางเชฟ <laughs> เอาให้เหมาะที่รักอ่ะ ถูเลยถูเลย อ่า ดูดให้หมดนะจ๊ะที่รัก ดูดดูดไปเลย ขอให้คุณมีความสุขกับมิสเตอร์เฮนรี่ เอาจ้า ผัวชอบทำงานบ้านนัก เมียก็เลยซื้อเครื่องดูดฝุ่นให้เลย
Henry. It's a crippled Henry.
<laughs> โอ้ยหีแหกอุ้ยมันดูดได้เก่งยังล่ะ อีเฮนรี่นี่มันดูด
Very powerful.
Only fifteen pound.
There you go.
คือแชมแบบว่าแชมเห็นแล้วแชมรีบไอ้นี่เลยส่งข้อความไปถามเขาเลย ฉันขอซื้อนะ ก็เลยได้น้องเฮนรี่มานะคะ Better than Makita baby.
Huh? Yeah.
A lot better than Makita.
Well, Makita's only battery power, baby.
ไอ้อะน้องเฮนรี่เก่งมาก ขอบคุณค่ะ น้องเฮนรี่ <laughs> อันนี้ก็เก๋อะเพื่อนๆ อันนี้ เจ้าของเนี่ยเขาบอกว่าเขาใช้เขาใช้ติดห้องน้ำนะคะ แล้วทีนี้เขารื้อออกถอดออก เชฟทอมส่งไปให้เพื่อนนะคะ ที่เป็น electrician ที่นี่เนี่ย ถ้าจะเอ่อทำไฟนะคะ ถ้าไม่ใช่ professional อ่ะ เออไม่ได้นะคะ จะต้องใช้ professional ที่มาถอดไอ้ตรงเนี้ยออกนะคะ เพราะว่าเขาจะมี license เพราะว่าเรื่อง health and safety อังกฤษ number one ค่ะ ไม่ใช่อยู่ๆจะทำได้นะคะ เอาเอาแบบให้ถูกกฎหมายเป๊ะๆเลยนะ แล้วเดี๋ยวให้เพื่อนมาทำอุ๊ที่ละนั่นไง ให้เพื่อนที่ที่เรือนจำอะนะคะ ที่เขาเป็น electrician น่ะ มาเปลี่ยนไฟให้เราที่แฟลตใหม่ เอาอีกแล้วมันดูดพื้นอีกละ แม่งผัวกูนี่แม่งดูดพื้น รีดผ้า ยี่สิบสี่ชั่วโมงจ้ะอึบ Mister Henry and Mister Tommy.
There's no bag in it. Still works pretty good.
Okay. เออ
Chips, tuna, salad,
Chips, tuna and salad
salad and egg.
dinner tonight นะคะ มันฝรั่ง แล้วก็ทูน่าแล้วก็สลัด
Because I think I moved. But I moved because I had a big ant on my foot. And the ant Here, a big ant. I bite you just for the sake of it.
อืม อืมคุณพ่อบ้านทำ ให้กิน
And it bit me foot. I've got a bite. I don't know if this is good telly, to be honest, because it's just pitch black. You can't see anything. I can't even think.
Look at me. I'm scared. ไอ้ ไอ้ อะไรเนี่ย ไอ้ ไม่เอา ไม่เอา ไปอาบน้ำเลย ไม่เอาไปอาบน้ำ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 เหม็นไอ้ น้ำไม่น้ำ ไม่เอาไม่ต้องมาไม่ต้องมาอ้อน ไปอาบน้ำไปอาบน้ำอาบน้ำ อาบน้ำเลย